เฮ้ยเราก็ว่าเราก็วิ่งเร็วแล้วทำไมไม่ไล่ไม่ทันเด็ก
อยู่ไกลไหมปะเนี่ย
โอ้มันลายเลยมันเอาได้เลยเห็นไหม
เฮ้ยมันเป็นเนาะมันเลี่ยนมากเนาะ
มาพร้อม
เออ มันเลี่ยนมาก
ฮึบ
อย่าดวง
เข้าซนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่นี่หรอ
แบบให้เรามีแรง
มาไปมา
เฮ้ย
โอ้โหไก่ใจเท้าเลย
เล็กมาเล็กมา
เอา เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มาเร็วกันเราเว้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
เหมือน ทำไม่ได้โอ้โห ปิ้นกลับไปไว้วัน ปิ้นกลับไป
ไม่หมายถึงอะป.6 โรงเรียน
แม่มั่ง เออเด็กเฮ้ย
สั่งมาไหนที่ตีนหน่อย
เออ
พ่อไม่ได้แล้ว
นึกว่ามีแต่มมีตั้งแต่ม.1นึกว่าไม่มีประถม
อ้าว
เหมือนเอายังไม่
มีถ่ายทอดสดด้วยนี่หว่า
ถ่ายทอดสดด้วย
โอ้
เด็ก
ลอง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยังไงเนี่ยเฮ้ยแล้วคลิปนี้อยู่ด้วยนะคลิปนี้เดี๋ยวต้องไปตัดเดี๋ยว
ลบไม่ได้
คลิปนี้ต้องตัดลบไม่ได้คลิปนี้เดี๋ยวไปตัดเอาคลิปนี้ไว้
ยังลบไม่ได้ยังลบไม่ได้
คลิปนี้เดี๋ยวต้องไปตัดไว้
อยู่ไหม
อยู่
เอาบอลมาเอาบอลมาเอามือจับโยนมาโยนมา พักก่อนพักก่อนลิงพักก่อน
โอเค
โอ้โหเหมือนกันรู้แต่ขามาไม่ทันแล้ว
จับเตะมาจับเตะน็อกมา
ผมเหยียบส้นตัวเองเลย
ยอดเลย
เมืองโดนลอด